เฮียรถคันนี้มีประวัติอยากรับซื้อไหมเฮีย
ไหนดูดิ นี่มัน เอส ยู วี รุ่นยอดฮิตเลยนี่หว่า แบบนี้เฮียต้องการ ว่าแต่ประวัติดีป่ะเนี่ย
ไม่ดีครับเฮีย
ฮะ ไม่ดี ไม่ดียังไง
ชนิดที่ว่าเฮียไม่ชอบแน่นอน
เฮ้ย ผีหรือเปล่า หรือเอ็งไปขับรถชนคนมา
ไม่ใช่เฮียคือมันไม่ดีแบบ
แบบที่หรือไปขโมยมาแล้วมาขายต่อเฮียใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไปทำผิดกฎหมายมาแล้วมาขายเฮียแบบนี้เฮียไม่เอานะ
โอ้เฮียคิดไปเรื่อยประวัติมันไม่ดีตรงที่รถมันกินน้ำมันเครื่องอย่างกินน้ำเปล่าเลยเฮีย
แล้วเอ็งจะมาขายรถให้เฮีย หรือจะมาขอน้ำมันเครื่องจากเฮียกันแน่เนี่ย
โอ้เฮียก็อยากมาขอคำแนะนำหน่อยก็น้ำมันเครื่องที่ผมใช้อะมันไม่ดีเลยเฮียมีตัวไหนแนะนำบ้างอะ
เฮ้ย เอ็งรู้จัก Eneos Premium Fully Syn Common Rail ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ไหมวะ
ชื่อยาวจังวะเฮียขอสั้นๆได้ปะ
นี่เลยครับ Eneos Premium Fully Syn Common Rail ห้า ดับเบิลยู สามสิบ น้ำมันเครื่องดีเซลสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมของ พี เอ โอ ซึ่งเป็นส่วนผสมของ Base Oil Group โฟร์ มีคุณสมบัติทนความร้อนได้สูง เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail โดยเฉพาะ รถกระบะรุ่นใหม่รวมไปถึง เอส ยู วี พี พี วี และ เอ็ม พี วี ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้นุ่ม เงียบ และตอบสนองได้ไวทุกคันเร่ง ป้องกันเครื่องยนต์ได้ดี และทนความร้อนได้สูง เจอน้ำมันเครื่องตัวนี้เข้าไปนะครับ ประวัติการใช้น้ำมันเครื่องธรรมดาธรรมดาจะถูกรีเซ็ตไปเลยครับ
ดีเลยเฮียงั้นผมขอแล้วกัน
สรุปมันมาขอน้ำมันเครื่องเฮียจริงๆด้วยวะ